ก็เติมไป120 บาท
เหลือกี่ขีด มันจะเท่าไหร่
ก็ไม่เท่าไหร่ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันในช่อง YouTube Tor 53 chanal นะครับทุกคน เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนนะก็ทำก่อสร้างอยู่ตรงนี้นะก็ ในวันที่ฝนตกฝนพรำพรำอะไปไหนก็ไม่ได้ นะก็รอเวลา เลิกงาน มันก็จะประมาณจะ4 โมงแล้วแหละ น่าจะ4 โมงแล้วแหละ เกือบจะ4 โมงแล้วเลิกงาน5 โมงนะก็นั่ง หลบฝนอยู่ อากาศ นานๆจะเข้ามาไลฟ์ทีนะในช่อง YouTube ฝนก็ไม่ได้ตกหนักนะพรำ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 แต่ว่าอาจจะนานอะแบบนี้บรรยากาศแบบนี้
ปล่อยๆแต่เปียก เนี้ยเปียก
นานเหมือนเมื่อคืนอะ
ใช่
ปึ๊บ สวัสดีทักทายนะครับชาว ในช่อง YouTube นะ YouTube Channel นะ เสียงจะรบกวนหน่อย แต่ว่าจะเลิกงานจะ ขับแก๊ป <laughs> น่าจะไม่เอาแล้วแบบเนี้ย น่าจะไม่ไหวแล้วฝนตกแล้ว อันตรายนะอันตรายฝนตกถนนลื่นนะ
ป๊อป จะบอกให้กูป๊อป
ริมฝีปากผมไม่รู้ไปโดนอะไรมานะ เป็นแผลเลยนะ นะทุกคน สวัสดีอากาศ ชุ่มฉ่ำนะบรรยากาศตอนนี้อากาศชุ่มฉ่ำฝนตกรินพรำๆนะ แม่ค้าก็ นั่งกดโทรศัพท์อยู่นะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกริ๊ง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกริ๊ง สวัสดีครับผมสวัสดีครับหนึ่งท่านมาแล้วนะขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะในช่อง YouTube นะครับ ทักทายสวัสดีทุกคนนะบรรยากาศ ดูเลยฝนตกข้างหลังอะ เอ้ยแปลกดีนะพอไลฟ์สดนะไม่ว่าช่องไหนนะเวลาผมไลฟ์สดมันก็จะง่วง พอนอนจริงมันก็ไม่ได้หลับอะ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะบอกอะไรแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ตอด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  ตอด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  มาแล้วเปียกฝนมาแล้วทั้งสอง ใครที่ติดตามข่าวอยู่ตอนนี้กระแส โซเชียล แรงๆนั่นคือเรื่อง การซื้อขายทองนะครับเปิดไปช่องไหนก็มีแต่ พูดถึงเรื่องทองฮะ
มีแต่ข่าวเรื่องทอง
มีแต่ข่าวเรื่องทองเลย ยิ่ง คลิปสั้นนะฮะคลิปสั้นของเรียวเนี่ยปัดเข้าไปเจอแต่ ช่องในช่องหนึ่งเนี่ย
นี่นะช่วงนั้นหนูอ่ะจะไปออมทองกับมันเหมือนกันนะก่อนหน้านั้นนะนอนที่แล้วพี่เอกก็เลยคุยกับเต้เต้บอกว่า อย่าไปเลย ค่อยมาออมใกล้บ้านดีกว่า
ก็มีคนออมเยอะอยู่นะ
มันน่าเชื่อถือกว่า
มีคนออมเยอะอยู่นะออมกับเขาอยู่ อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการของเขาเนี่ยผมก็ไม่มองว่าใครผิดใครถูกนะเพราะเราก็ไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังแต่มาพูดถึงกระแสเฉยๆนะผมไม่พูดถึงกระแสอันนี้ไม่ได้ไปว่าร้ายใครนะ พูดถึงกระแส พูดถึงกระแสตอนนี้คือเรื่องทอง ใคร จะชอบใครจะเกลียดก็มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับผมก็ไม่อะไรแต่ผมก็ พูดถึงกระแสเฉยๆเพราะ โดยเฉพาะในคลิปเรียวปัดไปที่ไหนก็มีเด็กโอ้โหแบบเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะ <laughs> ของโหนกระแสนี่ มาแรงจริงๆนะมาแรงจริงๆเลย ก็เราก็ได้แต่ติดตามรอดูว่า แบบนี้ มันมีความผิดอะไรยังไงไหมเพราะเราก็ไม่ได้รู้ข้อกฎหมาย อะไรขนาดไหนนะเนาะเพราะเราก็ไม่รู้กฎหมายเนี่ยผมก็รอดู กระบวนการ เราดูทางเขาเรียกอะไรคนที่มี ความรับผิดชอบจะเข้ามาดูยังไงโดยเฉพาะสคบนะฮะว่า เขาจะมาดูแลเกี่ยวกับผู้บริโภคยังไงและมีความผิดฐานอะไรมั่งอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้มาพูดแบบ ไม่ได้ว่าใครนะเราพูดถึงกระแสแล้วก็ การที่ เรามีเงินแล้วก็ไปซื้อ ทองเก็บไว้
ก็ตาย
เหมือนกับว่าซื้อราคาเท่านี้ แต่พอเราเดือดร้อนเวลาเราจะไปขายคิดว่ามันจะได้เท่านี้แต่มันก็ไม่จริงมันก็คนละไอ้นั่นกัน
ไป
เนาะตกอะไรขนาดนั้น
ก็เป็นกำลังกระแสกำลังเป็นกระแส อยู่ทุกวันนี้นอกจากกระแสของ คู่รักหนุ่มสาวในวัยเรียน <laughs> กำลังจะมาแรงแรงแรงเลยฮะตอนนี้มาเจออันนี้แรงกว่าอีกเนาะ เหมือนก็บอกว่า เวลาใครๆจะไปออกรายการนี้ก็จะเป็นเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสแต่มีบางคนบอกว่าออกรายการนี้ไม่ใช่ไม่มีวิกฤตเป็นวิบัติเขาบอก <laughs> ก็ว่ากันไปนะก็ว่ากันไป นะก็แต่มันเป็นเรื่องของเขาให้เขาไปจัดการของเขาเองนะส่วน ใครที่ ไม่ชอบก็ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความไม่ชอบ นะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วแต่ก็เราส่วนตัวผมก็ ติดตามข่าวสารนะ บางทีก็อยากจะ แซะอยากไปคอมเมนต์มั่งแต่ก็ไม่อยากไอ้นั่นนะก็ ติดตามอย่างเดียวว่า รถทัวร์มันจะไปทางไหนมากกว่ากัน ตอนนี้ก็มี คนมา จ้องจะทำร้ายผมแล้วนะ <laughs> มันเหม็นบุหรี่โอ้ย เหม็นจริงๆ
ก็บอกแล้วให้เหรอ ให้ทำตามที่บอกแล้วเนี่ย
บอกว่าไง
ต้องจะทำอะไร
เนี่ยขอ20 บาทืยืม
เม่อคืนนี้แทงไฮโลได้ปะเสียปะ
เสียดิ ขอยืม20ไม่ให้แม่งเอ้ยโอ้ย เปิดมา
บอกให้เอา 500บอกให้เอา500เลยไม่งั้นได้ตังค์แล้ว งอนกลับบ้านเลยยืม20ไม่ได้
ชีวิต
ยืมกูไม่ให้แล้วไฮโลไม่ออก
ไม่อยากไม่ได้งอนหรอกไม่อยากจะกลับอยู่แล้วแล้วง่วงนอน
อะไร
ว่าถ้าเป็นวันศุกร์เงี้ย
ส่งงานลีลาพี่เทพนี่เจ็ดแม่เข้าไปเอารอบแรกก็ไม่ส่ง
ทำไมอ่ะ
ส่งห่อเดียว
ก็ยังไม่จัดให้แกเปล่า
กลับมาแล้วไปเอาอีกห่อหนึ่งเพราะลูกสาวเจ้าของร้านเจ๊ของสวยใช่ไหม
นี่อันนี้คือรอบสองอ่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายสวัสดีครับทักทายนะครับในช่อง YouTube นะวันนี้ก็
ส่งไหนน่ะ วินนิ่งกว่าวันนี้ปะ
นะ
ส่งดอนเมือง
ไปวินนิ่งกว่าปะ
คุยกันได้พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมนะ
เฮ้ยฝนตกอยู่
ไม่
เอา
เอ้ย
ก็เดี๋ยวไอ้
ไปเขียนเลย
ฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว
ติ๊กมาตอนเย็น
เขียนกระสอบให้เขาหน่อย
นะประมาณสัก
เขียนสวยๆเอาปากกามาเขาเขียนได้ไหม
เย็นเองเลย
4:30ถึง5 โมงประมาณนี้นะเขาจะลงไลฟ์นะครับก็จะไปหาขับแกร็บ หาเงินครับหาเงินหาเงิน
200 อ่ะ หมั่นไส้
หาเงินครับทักทายครับทักทายสวัสดีครับผม นะ
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนพี่ห่ำใจแข็งว่ะ
ก็กำลัง
ไม่ยอมเล่นเลย
พูดถึงกระแส
เออตอนแรกที่จะเล่นแล้วกูเดินไปเยี่ยวไหมกลับมาแม่งไม่เล่นเลย
เรื่องทองนะฮะ นะก็
ใจแข็งหายขนาดใช้หนี้พอไปแล้วนะ
ผู้ที่โดนก็ รู้สึกว่าไม่พอใจอะไรประมาณนี้นะคนที่จะเป็นเจ้าของก็กำลังจะออกมา
กูเสีย
กึ่งผมไม่ใช้คำพูดไหนที่มันเนี่ยกึ่งรับกึ่งสู้
เขาใช้หนี้ กูมาพันนึงอ่ะเล่นเสียกะเกือบหมดอ่ะ
นะ ทุกคนนะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ คอมเมนต์มาได้พูดคุยทักทายกันได้ ไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปแซะเขานะแค่คอมเมนต์ความรู้สึกมาเฉยๆว่าถ้าเป็นคุณนะคุณจะมีความรู้สึกยังไงนะ โทรมาทำไม ไม่รู้ไอเนี่ยแน่เลย ไอ อะไรวะ บริษัทไฟแนนซ์ จะโทรมาทำไมเดี๋ยว 8774ใครวะ ขออนุญาตรับแป๊บหนึ่งนะอ่ะ โอ้โห เสียอารมณ์เลย นะกลับมาใหม่ครับ <laughs> กลับมาใหม่นึกว่าใคร AIS โทรมานะก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามา ในคอมเมนต์เลยนะครับผมว่า คุณมีความรู้สึกยังไงกับกระแสเรื่องนี้นะครับผมนะ ขออย่างเดียวว่าไม่ต้องไปด่าเขาแค่ขอความคิดเห็นนะ ในเมื่อคุณรู้สึกว่าเรา ไม่ว่าคุณว่าเราซื้อทองไปในราคา เท่านี้แต่กลับ มาขายหรือไปจำนำอะไรบางที่เขาไม่รับเนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไงนะ ส่วนเมื่อเช้ามาหลังจากเคลียร์งานเสร็จก็มานั่งปัดโทรศัพท์ดูก็ เห็นเกือบ เขาเรียกแหละ หลายๆคนหลายๆช่องอ่ะก็มาพูดถึงเรื่องนี้เนาะ ก็แล้วแต่ ความคิดของแต่ละคนว่า ความคิดจะเป็นยังไงกันนะ แต่ส่วนตัวผมก็ ไม่โอเคนะผมว่าไม่โอเค แต่ผมก็ไม่ได้ว่าไปโกรธไปเกลียดชังเขานะก็คือ ก็ไม่โอเคถ้าเป็นเหมือนที่ในข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวเบื้องลึกเบื้องหลังนะเราก็ไม่รู้ว่าแต่ดูแล้วรู้จักการไลฟ์ขายของของเขานะ ก็ เขาบอกว่า 99.9 เนาะ แต่พอไปชั่งจริงๆมันไม่ถึงขนาดนั้นนะก็เลยเป็นกระแสที่ให้เขาโจมตีนะ
น่าชื่นใจเลยพี่กัน น่าชื่นใจเลย ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ทักทายนะครับผมทักทายสวัสดีนะครับ
ในไลฟ์สดใช่ไหม
ไลฟ์สดในช่อง YouTube
คนดูเยอะปะ
600,000 กว่า แสนจะสาหัส
คนเข้ามาดูเข้ามาชมเหรอ
ก็ไม่ตรง
ว่าไงจ๊ะ
มาที่นี่
ออกมา เพื่ออะไรเนี่ย
ใครว่าพี่หนวดหล่อมั่งกดหนึ่งไม่หน่อยครับ <laughs> โสดครับคนนี้โสด โสดเมียสองลูกสี่
เป็นไง
ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับ สำหรับพื้นที่ไหนที่ฝนตกก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผมว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหม ทาง สวัสดีทักทายนะครับ
ไอ้ถุงมันหนาดีไว้เว้ย
ถุงใส่เนี่ยใส่ขวดใช่ไหม ทักทายสวัสดีนะครับผม รายงานบรรยากาศนะครับว่าอยู่ที่ไหนฝนตกมั่งครับพื้นที่ของท่านเอ้ย ส่วนน้ำท่วมที่ เชียงรายตอนนี้ก็ลดลงแล้วก็มีจิตอาสาหลายๆคนหลายๆท่านก็ ไปร่วม แรงร่วมใจนะ เอาโคลนออกให้ชาวบ้านนะครับผม เมื่อวานผมดูในสื่อนะครับโอ้โหโคลนอย่างเยอะมากเลยอ่ะ น้ำมันน่าจะลงมาจาก
อ๋อเสื้อกันฝนอยู่ไหน
ภูเขามีแต่โคลนนะ
ยังไม่ได้เอามา
โคลนอย่างเยอะเลย
เอ๊ะก็เจาะรูนี่ไงถุงเจาะหัว
จะมีแบ็คโฮเล็กแบ็คโฮใหญ่นะแบบขนาดกลางนะไปช่วยนะ แล้วก็ดันออกมามีแต่โคลนแบบโคลนจริงๆเลยฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องผู้ประสบภัยนะทางภาคเหนืออุ้ย ส่วนฝั่งนู้นก็เตรียมเสื้อกันฝน <laughs> ไปส่งของฝนตก แต่ละมือแต่ละเว้นครับชีวิตของคนสู้แตกต่างกันไปนะ บางคนอาจจะถามว่าทำไมเสียงอะไรดังจังวะเสียงเขา ขัดพื้นนะขัดหินอ่อน
ใครถามอ่ะ
ในคอมเมนต์ไง
ทำไมพี่ต่อหล่อจังคะ
โอ้โห อยู่เฉยๆอะ อยู่เฉยๆอะเดี๋ยวผมจะหยุดเอง
เอ้าคอมเมนต์อะไรนะพี่ต่อเลิกเที่ยวกลางคืนยังคะ
ไม่เลิกไม่เลิก นี่ที่ไหนมีสาวๆก็จะไปทุกวันนะ
เรื่องอะไร
ครับสวัสดีครับทักทายนะทักทายครับผมก็สวัสดีครับผม
เฮ้ยปลั๊กใหม่อ่ะ
ตรงนี้มันสองทางมันเสียบทางนี้ไม่ได้
เอ้าสาพูดว่าฝนหยุด มันไม่ได้หยุดตัวนี่
ตอนแรกว่าจะมาเสียบ
มันไม่ได้หยุดเลยมันไหลมาอีกแล้ว
หักไง มันหักได้อันกลาง
ตกมาอีกแล้วมันตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ
ไม่มันหักอันกลาง้ได้
ยเอ้ยเอ้ย
ตัวปลั๊กมันอะ อ๋อแต่ต่อจะได้แล้วเนี่ย เออ
ราคามันใส่สองช่วง
อืมช่วงนี้หน้าฝนใช้อันดีหน่อย
แล้วถ้าหน้าอย่างเนี้ย
น่ารัก
นะ เออน่ารักมากโอ้ ผมนั่งไปด้วยผมไปแกะไอ้เนี่ยแผลที่รถล้มด้วยฮะเจ็บเลยวันนี้ ทักทายสวัสดีนะครับผมทุกคนทุกคนทุกคน ฝั่งนู้นก็พ่อค้าทุเรียนก็รีบ ไอ้นั่นใหญ่เลย
ถ้าใครไปรับเด็ก
ฮะ
ๆถ้าใครไปรับ ไอ้เด็ก
ไปไหม
ลูกใครจุกอะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วไม่สบายเลยยังไม่สบายอยู่ ไปไหน <laughs> ไอ้เหี้ยชุดกันฝน
เรื่องลิเก
<laughs> โรโบคอป
ไอ้นี่ไงเกาะ ใส่เสื้อเกาะเหรอ
เฮ้ยวิ่งออกมาไม่ดูเลย <laughs> โยกเยอะหน่อยอ่ะ ไปก่อนเลยเฮีย ชิบหายยังให้กูไปอีกที่มันฝนก็ไม่มี แหมเห็นสาวแล้วผิวปากเลย
สวัสดีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทักทายกันได้นะครับผม อ้าว นึกว่าไอ้เต้
ไลฟ์ใน YouTube อ่ะ
อืม คือฝนตกแบบนี้ก็ มีทางเดียวนะกลับห้องไปนอน แต่มันก็กลับไม่ได้อยู่ดีอะ ฝนมันก็ติดฝนอยู่
พี่เก่งเหรอวะพี่คุยคนเดียวเลยเนี่ย
อ๋อเราต้องคุยดิ เห็นว่าข้างหลังจะมีฝนแบบ สายฝนปบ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 ลงนะ จะตกไม่แรงถ้าตกแรงคงจะไล่ไม่ได้
ไลท์
มีปะ มีปะ
ไม่มี
มีคนตอบแล้วมั้งวะ
มี
เยอะ ลองดูดิ
แสนจะสาหัส
คนรักเป็นร้อย
เยอะ
คนเกลียดเป็นพัน
คนแก่ เป็นล้าน
600คอมเมนต์แล้ว
ทำไมผมหาไม่เจอวะพี่
ไปที่ YouTube ไง
ชื่ออะไรนะแสงสุรี
YouTube YouTube แล้วก็เข้าเลย พี่ไม่ได้เชื่อมในเฟซอ่ะ
ไม่ YouTube มันไม่ได้เชื่อมเฟซนี่
อันนี้คือไลฟ์ในไหน
มัน YouTube เลย
อันนี้คือไลฟ์ในไหนยูทูบเหรอ
ช่อง YouTube
คนดูหนึ่งคนเหรอ
คนดูหนึ่งคนแล้วตอนนี้
หนึ่งคน
ทักทายสวัสดีนะครับ
ชื่ออะไรอะเราต้องพิมพ์ไปในไหน
เข้าไปดูTor 53ไง ที่ตัวภาษาอังกฤษนะ
T O
R
T O R
อืม
ก็
53ใช่ปะขึ้นมา
เริ่มมีตัวคนแปลก ยิ่งเขาขับรถมาก็แลบลิ้นมาแต่ไกลเลย
สวัสดีครับ
เม้นหน่อยพี่เม้นหน่อยคอมเมนต์หน่อยครับ ผมแชร์เข้ากลุ่มคนตาบอดหูหนวกแล้วนะ
คนตาบอดคนที่กากที่เพื่อน
ไม่ได้ไอ้เหี้ยแล้ว YouTube เป็นของเมีย
ทำไม
ก็ตอนแรกของเมีย
เออมันเกินไงก็เลยใช้เป็นของเราแทน
พี่โต
เสียงดังมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดู
เฮ้ยพี่โต
รู้เหรอพี่ผมรู้มันจะแบบนี้นะ เรียกโต๊ะพี่เนี่ย มึงไม่เหลือแล้วให้มึงหมดแล้ว
ขัดหินอ่อน
เออไม่เคยดูแลเมียนะ เออ เดี๋ยวไปนี่เลย
นี่เขาทำกันที่ต่อเขาก็นั่งเหรอ
จะกั้นทำไมพี่กั้นไม่ให้พี่นกเข้าไป
ถ้าผมไม่เห็นพี่เข้าไปนั่งหรือว่าอะไรทำให้กันพี่ก็จะ
มีปากแล้วแต่ที่ว่า นอกที่เอ้ยไปเลยก็ หนีไปทางอื่นแน่อยังม้วนกับกูหลาย 4 โมงแล้วนะรอเวลาให้ฝนหยุดนะครับทุกคน ใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าดูอยู่ที่ไหนนะฝนตกไหมครับ ทุกคนนะ ฝนตกเราไปไหนก็ลำบากครับรถถนนลื่นนะครับก็ระวังด้วย เฮ้ยไมโครเวฟพังนี่มันซ่อมได้เหรอวะ วันนั้นเผลอเอาผ้าไปเช็ดแล้วมันชื้นนะเปิดไปแม่งบูช็อตข้างในอ่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกในขณะนี้ เคร่งเครียดใหญ่เลยแต่ละคน โอ้ยงงเหรอด้วย ใครร้องเพลงวะ
นอนเล่นในห้องนี้ก่อนนะ นอนเล่นในห้องนี้ก่อน ไม่นอนเล่นห้องนี้